ไปสิ
ตัวดำ Oh my god.
วิทยาศาสตร์ สตีเหมือนหนูเลยอ่ะ สตีเหมือนหนูจริง สวัสดีค่ะ
อ่านักเรียนคะ เอาสมุดมายังคะ ไหนมีใครหาย สุภกฤษหายไปไหนคะ อ่ะตอนนี้ครูปิดไมค์ทุกคนไว้นะคะถ้าใครมีอะไรถามเปิดไมค์ถามครูได้นะคะ ตอนนี้วิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนเอาสมุดวิทย์ขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย โอบนิธิเอ่อโบกมือหาครูมีอะไรคะ
เหรอคะ
ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์
วิชาอะไรคะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ วิทยาศาสตร์นะลูกเขียนวันที่ไว้ให้ให้เรียบร้อยวันนี้วัน วันอะไรเอ่ย วันอังคารที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียนเขียนวันที่ไว้นะ อ่ะ นักเรียนมีอะไรสงสัยเปิดไมค์ถามครูได้นะคะหรือว่าตอบคำถามเปิดไมค์ตอบคำถามได้เนาะ อ่ะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอไปก่อน วันนี้วันที่ อ่ะ วันที่สาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสร็จหรือยังนักเรียน เขียนวันที่ไว้ เขียนที่ไว้รอ
คุณครูคะเสร็จแล้วครับ
ค่ะโอเคมีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ในห้องเรียนขณะนี้มีแค่สิบแปดคนนักเรียน อ่ะ
ฮะแล้วว่าเก้ายังไม่เสร็จฮะ
ค่ะหนูเพิ่งมาค่ะ
โอเค ค่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อย
ค่ะ อย่าตะโกนเปิดไว้อยู่
อ่ะเราจะมาเรียนเรื่อง วัสดุ
วันอังคารที่สาม
วัตถุ เหมือนเดิมทบทวน ในเบื้องต้นเขียนวันที่ไว้ก่อนนะนักเรียน
วันอังคาร
วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ วันนี้มีการบ้านใช่ไหมคะ
มีค่ะนักเรียนวันนี้มีการบ้านเหมือนเดิมของเรา
ค่ะ
อาเสร็จยังคะนักเรียน
จะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค อ่าเนื้อหาวันนี้มี ประมาณ โอ้โห เยอะอยู่นะนักเรียน
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ทุกคนเสร็จแล้วเนาะนักเรียน เดี๋ยว เปิดดูทุกคนก่อน เปิดดูทุกคนก่อนว่า ทุกคนทำงานไหม เดี๋ยวนะ ไปหน้าใหญ่ อันนักเรียนเปิดกล้องไว้นะคะครูจะดูว่าใครไม่ทำงาน เปิดกล้องไว้นะโอบนิธิหนูขอโอเค
หนูเปิดกล้องแล้วค่ะ
โอเคดีมากนักเรียน ตอนนี้มีประมาณยี่สิบคนนะนักเรียน ธนสร หนูเปิดกล้องนะคะ พี่พี่รดาทองศิลป์หนูอยู่ไหนลูก โอเคดีมากธนสร โอเคดีมากทุกคน ทุกคนพร้อมใช่ไหมคะ พร้อมเนาะโอเค
พร้อมค่ะ
อ่า เรามาเริ่มเรียนกันเลย ดีมากลูก เดี๋ยวคุณจะแชร์หน้าจอก่อน ไป อ่ะ วันนี้ที่สามนะนักเรียน เรามาดูนักเรียนเห็นหน้าจอครูไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะเรามาทบทวน
เห็น
เรามาทบทวนเรื่องของเล่นของเล่นของใช้เนาะ ของเล่นก็คือสิ่งของใดๆที่สามารถนำมาเล่นได้ใช่ไหมทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน เนาะ อย่างเช่นอะไรนักเรียนเนี่ย รูปอะไรคะ
ไอรอนแมนค่ะ
ไอรอนแมนเขาเรียกว่าหุ่นอะไรนักเรียน
หุ่นยนต์ค่ะ
อ่าหุ่นยนต์ ต่อมาอะไรนักเรียน
ครับ
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตา
อ่
ค่ะ
หมีครับ
าดีมาก ต่อมา
รถค่ะ
รถของเล่นครับ
เออ รถของเล่น
ของ
และสุดท้าย
ยนต์
จักรยาน
จักรยานคร
จักรัยานของเด็กใช่ไหมนักเรียน
บ
เนาะ
จักรยาน
ข้างบนนี้เราเรียกว่าของเล่นหรือของใช้นักเรียน
ของเล่น
ของเล่น
เออ ของเล่น
ครับ
ของเล่นถูกต้อง ต่อมาเรามาดูของใช้ข้างล่างนะ ของใช้ก็คือสิ่งของที่อยู่รอบตัวเราเนาะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ตัวอย่างที่ครูเอามา อันนี้อะไรนักเรียน
สอยัง
สมุดหนังสืออุปกรณ์การเรียนค่ะ
ถูกต้องอุปกรณ์การเรียนหรือว่าเครื่องเขียนเนาะ
เรียน
ต่อมาอะไรนักเรียน
หนังสือครับ
ค่ะ
อ้าวหนังสือ ต่อมา
หมอนค่ะ
หมอนครับ
หมอน แล้วก็สุดท้ายอะไรนักเรียน
ครับ
จานค่ะ
จานชามถ้วยใช่ไหม ข้างล่างนี้ มันคือของเล่นหรือของใช้นักเรียน
ของใช้
ใช่
เออของใช้ถูกต้อง
ค่ะ
นักเรียนแยกออกเนาะ อันไหนของเล่น อันไหนของใช้ แยกออกนะคะ
ข้างบน ข้างบนของเล่นค่ะ
แม่ จักรยานเป็นของเล่น
ข้างล่างของ
เออแยกให้ออกนะคะอันไหนของเล่นของใช้ข้างบนคือของเล่น
ค่ะ
ข้างล่างคือของใช้นะ ต่อมา นี่ไง ของเล่น ของใช้นะนักเรียนครูพิมพ์ตก
ของ
ของเล่น
ของใช้ ของเป็นวัต
ของใช้อ่าสีแดง
ถุ
ถูกต้องถูกต้องนะ
ของสิ่งของ
ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ก็ถือว่าเป็นวัตถุทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งวัตถุก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา
วัตถุ ที่ ตัว
แต่
วัสดุ
วัสดุคือสิ่งที่นำมาทำเป็นของเล่นของใช้
ใช้ เป็นของเล่น
โอเคนะนักเรียนแยกออกเนาะอันไหนวัตถุอันไหนวัสดุนะ
ต่าง
ต่อมา อ่ะ ทีนี้
โอ้
ซึ่งวัสดุ
วัสดุ
แยกออกเป็นสองอันนะนักเรียนก็คือหนึ่งวัสดุจากธรรมชาติก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะไรคะ
อันนี้วัส ดุครับ ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
ค่ะหนูเข้ามาใหม่หนูฟังไปเลยนะคะ
ก็เพิ่งเข้ามาใหม่
ค่ะฟังไปเลยนะคะแล้วก็ฟังย้อนหลังได้นะเดี๋ยวครูจะอัพคลิปอีกครั้งหนึ่ง อ่าซึ่งวัสดุแบ่งออกเป็นสองอันก็คือวัสดุธรรมชาตินะคะ ครูจะบทไปต่อไปอีกแล้วก็วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะอ่าเรามาดูย้อนไปนะ เป็นวัสดุธรรมชาตินะนักเรียนก็คือสิ่งที่
ค่ะ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็นำไปแปรรูปหรือว่าทำให้เหมาะสมแก่การใช้งานมากขึ้นใช่ไหม ครูเอามาวัสดุธรรมชาติอันแรกคืออะไรนักเรียนรูปอะไรคะ
คนค่ะ
ขนอะไร
ขนสัตว์ครับ
เออถูกต้องเก่งมากต่อมาอะไรนักเรียน
ไม้
ไม
ไม้
คร้ับ
ต่อมาอะไรคะ
หนัง
ไก่
คร
หนังัสัตว์
บ
ต่อมาอะไรนักเรียน
บวบครับ
เออเป็นบวบเป็น
เหมือนบวบเลยอ่ะ
เยื่อ เยื่อของพืชใช่ไหม เออเป็นวัสดุธรรมชาตินะอันนี้อะไรนักเรียน
บวบครับ ทรายคร
ทรายอันนี้อะไรคะ
ับ
หิน
ดินอันนี้
ครับ
อันนี้
หินฮะ
หินอันนี้
ครับ เหล็ก
โล
ครับ
โลอะไรนักเรียน โลหะ และสุดท้ายอะไรนักเรียน
แร่
อันนี้มันเป็นแร่ธาตุนะนักเรียนนะแร่ธาตุอันนี้คือแร่ธาตุเนาะ ทั้งหมดนี้นักเรียน คือวัสดุจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นนักเรียน เออเป็นวัสดุธรรมชาติเนาะ
สร้างขึ้นก็ธรรมชาติ
นักเรียนแยกออก ต่อมา เรามาดู วัสดุ อันที่สอง
เดียว
ก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเป็นวัสดุสังเคราะห์เนาะ
กระดาษ
คือวัสดุที่ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ
ใหญ่ที่
แต่ว่า มนุษย์ มนุษย์อะ
ใหญ่
ผลิตขึ้นมาเนาะ
สร้างเพราะ
อันแรกอะไรนักเรียน
แผ่นยาง
นะคะที่
เป็นพลาสติกสอง
กระดาษ
กระดาษสาม
ใจค่ะ
ค่ะ
เออใยสังเคราะห์สี่
โอมครับ
ห้า
ยางพาราครับ
ยางพารา
แผ่นยางพาราและหก
แก้ว
เออ ไอ้พวกเนี้ยคือมนุษย์สร้างขึ้นนะนักเรียน มันไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติเลย มนุษย์ต้องมาสร้างขึ้นนะ เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัสดุสังเคราะห์เนาะ นักเรียนแยกออกใช่ไหมคะ อันไหนวัสดุธรรมชาติ อันไหนวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น แยกออกเนาะนักเรียน
แยกออก
เลือกออกครับ
เออดีมากอ่ะ มาดูต่อไป เราได้วัสดุมาแล้วนะ เราก็จะนำมาเข้ากระบวนการแปรรูปเนาะ แล้วก็ทำให้เหมาะสมแก่การใช้งานมากขึ้นนะคะ
วัตถุ
อ่ะ เรามาดู วัตถุที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะนักเรียน รูปแรกคืออะไรนักเรียน
โต๊ะ
โต๊ะไม
เก้าอี้
้
เออ โต๊ะเก้าอี้ไม้ทำมาจากอะไรคะ
มันจากไม้
ทำมาจาก
ไม้ครับ
เออทำมาจากไม้ รูปที่สองคืออะไรนักเรียน
เครื่องประดั
เครื่องประดับ
บ
เครื่องประดับทำมาจากอะไรคะ
หางที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
ที่ที่มีอยู่ตามธรรมชาติค่ะ
ถูกต้องทำมาจากแร่ธาตุที่
ตามธรรมชาติ
มีอยู่ตามธรรมชาติ และสุดท้ายคืออะไรนักเรียน
รองเท้าหนัง
อ่า
หนัง
รองเท้าหนังทำมาจากอะไรคะ
หนังค่ะ
เออทำมาจาก
โคกไม้
ถูกต้องทำมาจากหนังสะโพกม้านะ พวกนี้ พวกนี้เป็นวัตถุที่ใช้วัสดุธรรมชาติเนาะ
ถาม
ไม่
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
อ่า
ครูคะ
ขา
พูดออกเสียง
อะไรคะนักเรียน
ครูคะ
กล่องโฟมค่ะ
โต๊ะกล่องโฟมครับ
ได้ยินไหมค่ะ
ครูคะ
อ่าหยุดแป๊บนึงนักเรียนเหมือนมีใครถามครู
ได้ยินไหมคะ
ว่าไงคะ
ครูคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินนะคะ
ตักพูดเสียง
มีอะไรถามครูคะ
เขียนไหมคะ
ยังไม่ต้องเขียนนะคะนักเรียน อันนี้ฟังไปก่อนให้เข้าใจ ยังไม่ต้องเขียนนะคะ เราก็ไปเขียนตอนทำแบบฝึกหัดทำใบงานครั้งเดียว
ไม่ต้องกระชากของแม่นะ
อันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ ฟังให้เข้าใจแล้วไปทำงานทำใบงานให้ถูกต้อง
ฟังไหม
ครูค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะไปไปเลยค่ะ
หลัง
อ่าทุกคน
หน่อย
ยังโอเคอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ใส่แมสไหมเนี่ยใส่แมสไหมเนี่ย
เออ
หนูอ่ะ
อ่ะมีเสียงรบกวนข้างนอกนักเรียน
อะไรวะ
เดี๋ยวครูไปดูก่อนว่า เดี๋ยวครูไปปิดไมค์ก่อนนักเรียน
คะ
อ่ะ เอาล่ะ มาดูต่อนะคะ
น่ะ
มาดูต่อ ก็คือนักเรียนเห็นหน้าจอครูเนาะ
เป็นค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้เรามาต่อ อันนี้เป็นวัสดุเป็นวัตถุที่ทำจากวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ อันแรกกล่องโฟมใช่ไหม ก็ทำมาจากเม็ดพลาสติก ต่อมา
ส่งมานึกไปแล้วบุ้ง
ของเล่นต่างๆนะ ทำมาจากพลาสติกเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะทำมาจากผ้าใยสังเคราะห์เนาะนักเรียน อันนี้เป็น วัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ อ่ะ ทีนี้ เป็นใบงานแล้วนะคะนักเรียน
เข้า
ให้นักเรียน
ง่ายมากเลย
โดยโดย
อ่ะ ให้นักเรียนแยกว่าอันไหนเป็นวัสดุธรรมชาติ อันไหนเป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันดีกว่า นักเรียนก็จำไว้เลยนะจำไว้เลยนะ เพราะว่าจะได้ไปทำแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ต้องเขียนตอนนี้นะคะนักเรียน นักเรียนตอบคำถามก่อน อ่ะเรามาแยกช่วยกัน นักเรียนค่อยไปทำอีกครั้งหนึ่งนะ เรามาแยกช่วยกันก่อน เครื่องปั้นดินเผาเป็นอะไรนักเรียน
เครื่องปั้นดินเผาเป็น
เครื่องปั้นดินเผา
วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น
ของใช้ครับ
เป็นธรรมชาติหรือว่าที่มันสร้างขึ้น
ที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ
มามามนุษย์สร้างขึ้นครับ
สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นครับ
อ่ะนักเรียนดินอ่ะ ดินมันมาจากธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้น
ธรรมชาติ
ทำมาจากธรรมชาติค่ะ
เออ แสดงว่าเครื่องปั้นดินเผาเป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะนักเรียนเนาะ ต่อมา
ค่ะ
ขวดน้ำ
ขวดนำวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น
เป็น้วัสดุที่มนุษย์สร้าง โอเค
มนุษย์
ถูกต้อง
สร้างขึ้นค่ะ
โฟมละลูก โฟม
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้าง
มามามนุษย์สร้างขึ้นครับ
ขึ้นค่ะ
ถูกต้อง ตะกร้าหวายหวายนะคะ
วัสดุจากธรรมชาติ
สร้างขึ้น
ว่า
เออ ถูกต้อง
ว่าวัสดุธรรมชาติครับ
อ่า ถูกต้อง
หมอนข้าง
หมอนข้างนักเรียน
วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นครับ
ต้อง โต๊ะเก้าอี้ไม้
วัสดุธรรมชาติ
วั สดุที่ธรรมชาติสร้างขึ้นครับ
อ่าถูกต้อง เสื้อ
ธรรมชาติค่ะ
เสื้อขนสัตว์
วัส
ขนสัตว์
ดุธรรมชาติค่ะ
ธรรม
เออถูกต้องเก่งมาก
ธรรมชาติครับ
ของเล่นพลาสติก
วัสดุที่
มนุษย์สร้างขึ้นคร
มนุษย์
ครับ
ับ
ถูกต้องนักเรียน ถุงเท้า
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
ถูก
มนุษย์
ที่
ต้อง
สร้างขึ้นครับ
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
อ้าว เสื้อขนสัตว์มันซ้ำนักเรียน เสื้อขนสัตว์มันซ้ำ อ่า มันซ้ำครับ
จากวัสดุธรรมชาติค่ะ
เออ ธรรมชาติ เสื้อกันฝนล่ะนักเรียน
วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นครับ
สร้างขึ้นครับ
เก่งมาก และสุดท้ายรองเท้าหนัง
รองเท้า
สร้างขึ้นครับ
ว่า ธรรมชาติครับ
ธรรม ชาติค่ะทำจาก
ค่ะ
ธรรมชาติ ค่ะ
เออ โอเค
ทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ
อ่าถูกต้อง
นำนำด้าดอบ
อ่า นักเรียนพูดดีๆนะคะ รองเท้าหนังก็คือ
ได้เหรอถูกต้อง
ใช้ทำมาจากวัสดุธรรมชาติเนาะ
อะไรอะไร
สะโพกม้าค่ะ
เออทำมาจากสะโพกม้าครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือใบงานนะนักเรียน ให้แยกว่าอันไหนวัสดุธรรมชาติ อันไหนที่วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ นักเรียนโอเคเนาะ นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
อ่าไม่มี
เลยค่ะ
ไม่มี เดี๋ยวครูจะ ให้ทำใบงานใบนี้นะคะ การบ้านของเราในวันนี้
สอง รากแก้วไม่พบในพืชชนิดใด
ซึ่งเบื้องต้นเราก็แยกช่วยกันแล้วแหละว่าอันไหนธรรมชาติ อันไหนมนุษย์สร้างขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำใบงานนี้นะ
ต้ม ข้าวโพดรากแก้ว
ฮัลโหลนักเรียน
ควาย
อ่า กลับมาหน้านี้ ทุกคนคะ ทุกคน ยกมือข้างขวา ทุกคนคะยกมือข้างขวา ดีมากยานิสาดีมากไทยชนกดีมากนพเก้าดีมากนะคะยกมือด้านขวาณัฐนันดีมากนภพรดีมาก พรวิมลดีมากนะคะยกมือข้างขวาค่ะทุกคนทุกคน อ่าเอามือลงแสดงว่าทุกคนฟังนะคะ เอามือลงค่ะเอามือลง
ที่สี่
เอามือลงค่ะ วันนี้ คุณครูให้แยกวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติแล้วก็วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะเบื้องต้นนักเรียนแยกได้นะคะ แล้ว
ค่ะ
ยังมีแบบว่านักเรียนคนไหนยังสงสัยไหมลูก เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่ง
ต้น
มีใครสงสัยไหมคะเรื่องแยกวัสดุธรรมชาติวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น
ไม่
มีไหมคะนักเรียน มีใครสงสัยไหมคะ ไม่มีเนาะถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะให้ทำใบงานเลยนะ
ห้าก่อนข้อห้าข้อห้า ต้นพืชใด
ครับ
เดี๋ยวครูจะจบ
ชนิดใดที่มีความ
การสอนแล้วก็ให้นักเรียนทำใบงานนะถ้าไม่มีอะไรสงสัย
แรงมาก มะเขือเทศมะขามมะละกอมะเขือเทศลูก
ครูจะแคปหน้าใบงานเมื่อกี้ลงไลน์อีกครั้งหนึ่งนะ
เด็ก หาง ขอไข่ข้อห้าขอไข่ ส่วนข้อ
โอเคเนาะนักเรียน
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูแล้ว อ๋อมีมีแบบ